เบิ่งพี่น้อง <laughs> ยายนางพามาเก็บอันแมงแคงอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้องมาแต่เช้าอีหลีพุ่นตะเว้น <laughs> ยายรุ่นกับมาก่อนพุ่นตะเว้น
ยายรุ่นมัน
โอ้ยตะเว้นยังว่าท่านได้ขึ้นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
รุ่นหมาน
เอ้ยพุ่นน่ะ ตะเว้นยังว่าท่านขึ้นอยู่ที่เป็นมืดมืดเฮ้ยมื้อนี้ว่าฝนสิมาบ่
เอ้ยมาเนี่ยเถอะ เอา
มาเก็บแมงแคงอีกคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ก็หมานมื้อนี้ก็สิหมานบ่ อะ เริ่มเก็บแล้วจ้าพี่น้องพุ่นยายนางกันนั่งเอา ยายรุ่นอีกพุ่น เอา มาเก็บน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง เก็บแมงแคงบ่เป็นของง่ายเด้อของหายากอีหลีจ้า อะมาเก็บน้ำกันจ้า
อันบ่ได้พุ่น
เอ๊ะ
โอ
สองเท่านี่คือ
้มันเข้าไปในนี้
คักแท้อุ้ยแล่นลงหมดแล่นลงหมด
ลายลงลายแต่ว่ามันบ่ได้ มันบ่ได้มันง่ายๆแห้งคัก
แล่นลงหมด สู้ยาปาก
ปากมันลงบ่
<laughs> มันลงมันได้ยินเสียงเฮ้าแล้วมันลงฟ้าวแล่นลงดินน่ะ
มันบ่ โอ้มันฉลาดหลายเติมเนาะสัน
ฉลาดแล้ว
เอ้า นั่นเห็นบ่มันตกปอกแปกปอกแปกลงเลย
อืม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ทันบ่ทัน
ได้ยินเสียงคนเนี่ย ต้องมามิดมิดนี่มีเนาะ
ตกมาเงียบๆต้นเอาเอาเอา ลงไปลองแห้งแล้วบ่ยุ่ง
อืม
โอ้ยยุ่งกับพ่อยุ่งหัน
ยุ่งเนาะตาเศร้าไหม
ยุ่งกัดยุ่งกัด โอ้ย ซุ่มมันตูนนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้
อืม
โอ้
นี่มาเอาย่วงนี่ อยู่แห้งๆนั่นน่ะ
ไหน
นั่นแห้งๆนี่ แห้งๆอ่ะเห็นบ่ เป็นล่ำอยู่นั่นน่ะ
โอ้ฝุ่นอันนึง
อ่า อ่า
โอ้ ซ้ำ บ่ได้ซ้ำ เขาบ่ได้ เขาบ่ได้มันเขาบ่ได้ เอามือรุ่นกูสิมาใหม่ดอกเด้อมึงลงไปซะ
อื่นขึ้นมาเด้อ <laughs>
เก็บเอาละรุ่นเลยมันจังสิได้ อยู่วางนี่ก็โตนลงหมดเด้นี่
อืม คุณพี่น้องมาข้าวเดียว มาแค่ยี่สิบนาทีได้ ว่ามันเครื่องโลหรอบอกพุ่นน่ะ เอ้ย มื้อนี้หลายแต่ตัวใหญ่ๆคักก็เมื่อวานนี่ พุ่นน่ะ อืม อะ หาเบิ่งอีกกันน่ะ หลายอยู่แต่มันเร็ว ส่วนเขาหันละก้อนนี้ละ ก้อนนี้ละ พี่
ไหนล่ะ
พี่พี่คูลง
มาลงจ่อย
เอ้ยลงหมองอื่นเอาโลด
ลงกี่ดิน
กว่าสิได้กินเด้อพี่น้องแมงแคงนี่บ่แม่นแนวหาง่ายเด้ อืม อืมนะนะอืม อืมอยู่ตรง อืมเออ
นี่บ่ นั่นมันก็ลง ว่าจักกี่ตัว หาหยังยังย้วยย้วย
คุณเด้อเบิ่งอืม
เราไปหอดกระโตนลงหมด
อืม อืมอีกอีกเออนะ ของหายากฮะ
บ่มีบ่
อืม อืม กลุ่มซุ่มอยู่พุ่น
ไหนล่ะ
พุ่นต้นนาเจ้าพุ่น เห็นปะ
โอ้นั่นบ่
เออนั่นละ
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายซะก่อน
อ่ะ นี่ อุ่มซุ่มอยู่นั่นน่ะ
เพิ่นสิย่างเข้าไป
อืม
มันอยู่จังสิมันเอาง่ายอยู่นี่ ถ้ามันอยู่ไต่ๆน่ะมันเอายาก
อืม
รุ่นมันพาจวมจวมไป มันย่างหาแต่น้ำหั่งมันมันตาดี
อืม
โอ้บ่ขึ้นเลยบ่ยอมขึ้น
มันอันห่างแล้ว นั่นแลนลงแล้วว่าสิไปจับก็ต้องลงแน่กะ โอ้ย มันฉลาดแล้ว
อ้าวไม่เกี่ยวยายเอ้ยขันผู้เกี่ยวปัน บ่ดูจังได้เสียดายเนาะ
เก็บเอาน้ำดินนั่นละบาดนี้
ได้เก็บน้ำดินแล้ว
มันอัน
มันลงหมดแล้ว
มันลงดินเมิดแล้ว
อืม เอาเอา เก็บเอาน้ำดินนี่ละ
เออมันหลายอยู่หันดูเก็บ
แต่กันน่ะหมานบ่ยายรุ่น
ดูเก็บบ่เท่านั้นละ หลานอยู่ค่ะพูดได้บักหลาย
อู้ยายรุ่นได้บักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
อืม
พุ่นน่ะเศร้าขึ้นเบิ่งกันน่ะใส่น้ำพร้อมแม่งพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยมางามหายหายเถอะเบิ่ง
ใส่น้ำมันจังบ่ไตค่ะ
เตี้ย
แม่น
จ้ะ
โอ้ดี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 
งามเขาก็ฮ้อนๆนึง
เออ
ไปใส่อันนั้นมันก็ไตออกแม่นว่า
มันบ่ตายได้เนาะ
บ่
สำพ่อสำพ่อ
อืม อู้ยายรุ่นหมานคักหมานแน่โอ้ยสะอ่อนเนาะพี่น้องมึงแน่ พุ่นน่ะ ยาวยาวอยู่แตะตัวใหญ่ เอาหมูนี่ว่าตามา
เก็บเพิ่นน่ะเก็บหมู่นี่มันก็มายายรุ่นสิเมียล่ะเด้อ
อ่ะ ยายรุ่นสีเมื่อ
โอ้
เลี้ยง
แล้ว
ยพ่อพ่อแล้วแม่นบ่
หลาน อันเอามือละซ้ำนี่ล่ะเพราะว่าเลี้ยงหลาน
อืม เออ
เออเอา ไปหมู่นี่พ่อปนกับเมียดอก
พรุ่งนี้มาใหม่นะ
พรุ่งนี้มาใหม่
จ้า
ไปยายรุ่นเมื่อเลี้ยงหลานแล้วบ้านนี้หมานคักขนาด อืม
เออฝ้าวมาจวดเอาจักบาทแล้วก็เมียตัวนี้
อืม
เออ ถ้าอะไรจิตคือธุรกิจ ตัวน้อยได้น้องมองนี่มันจะตัวแก่ๆอืม
อืม มันอยู่ไต่เนาะ มันเลยตัวแก่แล้ว
มันฉลาดแล้วซุ่มนี่
โอ้ยนั่นนั่นอยู่ฟังอยู่ซ้ำนี่ฟังดังนี้
มันจะตัวแก่ๆเด้นี่
อ่ะเก็บเอาน้ำดินบาดที่นี่พี่น้อง หาเป็นพ่วงเป็นพ่วงบ่ค่อยอันนี่แล้วมันลงดินเมิดแล้วสายมา นี่ล่ะขันมาแต่เช้ามา สิได้อันเป็นพ่วงขันมาสายก็ลงดินแล้วเริ่มสิลงดินแล้วนั่น เก็บน้ำดินแล้วน้ำพื้นแล้ว นี่นางอยู่ดากเจ้าเดี๋ยวเอาส่วนเอาแม่นั่น
ไหน
พันส่วนอยู่เห็นบ่
ไป
นี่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  นี่มองข่อยซี่บอกนี่นี่
ตัวน้อยอันว่าตัวใหญ่ต้น มันตัวน้อย ตัวใหญ่มันอยู่ขี้ดินแล้วตัวซุ่มมันแจนั่น เอาเก็บเอาอยู่ขี้ดิน เอาขึ้นไปทางนั้นเขา กูน่ะมึงบ่กูเหยียบมึงมุนอุยปุยบ่
อืม เหยียบกะมีหั่น
ไปไป
เออตักเอา
บินบินบิน
อืม
เอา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 เร็วเร็ว มันบินมันบินเอา เร็วมันจะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆหั่น ซุ่มตัวใหญ่ๆมันมีปีกมันบิน เก็บเอาซุ่มขูบัดนี้
บ่เห็น
หูลงหันน่ะ
อีกสองตัว ไปขึ้นไปคุณ
พี่น้องสิกลับบ้านเราได้บ้านนี่สิเมื่อแล้วหมานคักพุ่นน่ะ พุ่น พุ่นน่ะจ้าพี่น้อง ได้เป็นโลบ่เฮ้ยยายนางเป็นโลอยู่เด้เนาะ ประมาณโลหนึ่ง มาชั่วโมงเดียวจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งเนี่ยชั่วโมงเดียว พุ่นยายหวันยัง ยายหวันกับเกี่ยวเข่าหาอันนี้อีกอยู่พุ่นมือนี่
เทิงเทิงเก็บแมงแข้ง
อะ
เทิงเกี่ยวเทิงเก็บแมงแข้ง
ได้ทั้งผักบุ้งจ้าพี่น้องพุ่นน่ะหมากผักบุ้ง เต็มตาอยู่พุ่นพุ่น นี่หมากผักบุ้งจ้าไปกินกับเอาไปลวก กินกับป่นกับแก้วกับอันตำอันนี่แหละ เอาไปกินกับอัน ตำแมงแคงนี่แหละจ้าพี่น้อง
พุ่นตายไปหา
ไป
ที่ไหมพุ่น
พุ่น ซุ่มหนึ่งกะ
เกี่ยวเทิงเกี่ยวเทิงตี
เทิง <laughs> มือนี่วันหยุดเนาะ <laughs> เด็กหน่อยนักเรียนมาตีเขาอ่ะตีเขาซอยกัน ไปจ้าพี่น้องเมื่อดอกบาทที่นี่หมานแล้วมือนี่ มือนี่ได้หลายได้งามกว่าทุกมือ พุ่นน่ะคุณแม่พี่น้อง
บิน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 
อุ้ยบินบ่เศร้าใส่น้ำเห็นบิน อืม อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆมือนี่แต่ตัวงามๆ ล้างน้ำเอาอัน ใบไม้ออก แล้วก็ไปคั่วบัดที่นี่ งามกว่าทุกมือเลยมือนี่ได้หลายกว่าทุกมือโตโตใหญ่พร้อม ล้างผักบุ้งไปต้มไปลวกกินกับตำแมงแคงกินกับน้ำพริกแมงแคงแล้วป่นแมงแคง เบิ่งเนี่ยหมากผักบุ้งงามงามพี่น้องเบิ่งนี่ ล้างเอายางมันออก แล้วก็ไปลวก แซ่บแซ่บพี่น้องหมากผักบุ้ง
ผู้ใดบ่ทันลองลองเบิ่งเด้อ
ผู้ใดบ่ทันเคยกินบ่ทันลองกินลองเบิ่งเด้อนี่หมากผักบุ้งจ้า
มันกินแล้วคันสิติดใจดิ
ปีละครั้งนะคะพี่น้องนี่หมากผักบุ้งนี่ออกปีละครั้ง บางป่าผักบุ้งบางป่ามันก็บ่มีหมากบ่เป็นหน่วยบ่เป็นหมาก บางป่ามันก็เป็นหมากเป็นหน่วยดีดีจั่งซี้ล่ะนี่งามงามเบิ่งแหน่พุ่น ไป ไปต้มไอ้ลวกบาดที่นี่เอาไปนึ่งก็แซ่บจ้ากินดิบก็แซ่บเด้อพี่น้อง เอาพอละบัด แห้งแล้วแตกปะแปะปะแปะละ อืม งามอุบาท